สวัสดีครับผมทีมงาน T.G Auto นะฮะวันนี้รับชมงานกันนิดนึงนะครับ Kawasaki Versys ตัวพันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ หกห้าศูนย์ นะ ตัวพันนะ หน้าตาประมาณนี้เลย อัปเกรดโปรเจคเตอร์นะครับ วงแหวน สอง ชั้น มินิ ที เอฟ วงแหวน LED นะครับ แล้วก็ LED bar นะครับ โคมดำ ดูดันนะฮะ ไม่เกรงใจใครอ่ะ เปิดวงแหวนเลยครับ สวยอะ หน้าตาประมาณนี้เลย รีวิวแสงผมมีให้รุ่นนี้ ทัก inbox เข้ามาเดี๋ยวผมส่งให้นะสำหรับรีวิวแสงโปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับ LED bar ครับ สวิตช์ปิดเปิดเราแยกไว้ให้ลูกค้านะครับ ท่านสามารถเลือกปิดเปิดได้นะ ปิดบาร์เลยเอ่อปิดวงแหวนเลยโทษทีครับ นี่ อันนี้เปิดบาร์อย่างเดียวสวยฮะ ก็สร้างความโดดเด่นให้ตัวรถนะครับ นะฮะ แล้วก็เปิดปิด LED bar เลยครับ เปิดวงแหวนครับ เห็นไหมนะครับ เลือกปิดเปิดได้ ไฟหน้าก็ปิดเปิดได้นะครับ ท่านท่านสามารถปิดไม่ใช้งานกลางวันได้นะ แล้วเปิดเป็นวงแหวนเป็น Daylight แทนนะครับ หรือเปิด LED bar แทนได้นะครับ โอเคก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลย ยินดีให้บริการอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T.G Auto ไว้ผลงานอัปเกรดโปรเจคเตอร์มากมายเราท่านอยู่เลยที่นี่ที่เดียว วันนี้ลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมสวัสดีครับ